มาแล้วบัดนี้มายังเนาะ
หาบกบขึ้นมาแล้วครับ
โอ้กบ
สามสิบโลแล้วว่ามัน อู้ถูก
โอ้
แม่ค้าขายกบครับจากบ้าน
หงายขอบปังงานอยู่นะ
บ้านขนาด
ตายเนาะ
อู้
โลละร้อยสาวร้อย อืมมาไกลเนาะ สวัสดีทุกคน สวัสดีครับนะขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ซองบ่าวเมืองหลวงนั่นเองนะทุกคน เมื่อเว้าเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมเนาะของลาวแล้วก็ไทยที่อยู่ตามลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยนะบอกเลยว่าเป็นหนึ่งใน อ่าบ่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตเนาะการเป็นอยู่หรือว่าวัฒนธรรมการกินต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่คือกันแล้วก็ อ่าเป็นแบบนั้นมาแต่โดนนานกันแล้วเนาะซึ่งบางทีเนาะเราก็อาจจะบ่ได้รับรู้เนาะเกี่ยวกับเรื่องพี่น้องอ่าทางลาวและก็ไทยอยู่ที่ชายแดนโดยเฉพาะก็แม่นเว้าเรื่องวัฒนธรรมกันไปกันมาต่างๆนี่อาจจะบ่ทันได้ลึกซึ้งเพียงพอ แต่หากว่าพอได้มีภาพให้เราได้เห็นได้มีบรรยากาศให้เราได้เห็นได้เราได้เบิ่งแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยความผูกพันแบบนี้ของพี่น้องฝั่งไทยและลาวอยู่ที่ อ่าลุ่มแม่น้ำโขงนั่นน่ะเพิ่นก็ได้มีการปฏิบัติกันมาแต่โดนนานแล้วนะทุกคน ซึ่งมันแสดงออกอยู่บนได้แสดงออกอยู่บนว่าเรื่องการค้าขายเนาะอยู่ที่ชายแดนลาวแล้วก็ไทยเนี่ยวัฒนธรรมอาหารการกิน วัฒนธรรมอาหารการกินอ่าจังฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยเนี่ยเบิ่งแล้วรู้สึกว่าบ่ค่อยแตกต่างกันหลายเนาะแล้วก็อ่าฝั่งลาวเรากินแบบใดฝั่งไทยก็กินแบบนั้นฝั่งไทยกินแบบใดฝั่งลาวเราก็กินแบบนั้น ซึ่งในมื้อนี้กูเองก็มีหนึ่งคลิปเรื่องเกี่ยวกับการค้าขายเนาะของพี่น้องฝั่งลาวแล้วก็อ่าอยู่ที่ฝั่งไทยที่ได้มีการไปมาหาสู่กันนะทุกคน โดยเฉพาะกันในมื้อนี้จะมาเว้าเรื่องอาหารการกินเนาะว่า หรือว่าเครื่องขายต่างๆเนาะที่ทางพี่น้องฝั่งลาวเราได้มีการเอาไปขายอยู่ที่ฝั่งไทยนั้นมีหยังแด่อ่าแล้วก็อาหารแต่ละประเภทนั้นได้มีชื่อเอิ้นคือกันจังได๋หรือว่าเป็นแนวใดแล้วก็พี่น้องฝั่งไทยเราเด้เพิ่นมักนิยมกินหยังเป็นพิเศษจังซี่เนาะอ่าบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่ ประเทศไทยอาจจะอ่าอาจจะบ่มีแล้วหรืออาจจะมีอยู่แต่อาจจะน้อยแล้ว แต่พี่น้องทางฝั่งลาวนี่เราก็มีการหาบมีการเอาเครื่องเอาของเนาะอยู่ที่ฝั่งลาวอ่าที่ว่ายังคงมีความอุดมสมบูรณ์เรื่องอาหารการกินนี่ก็เอาไปฝากไปตอนเนาะพี่น้องอยู่ที่ฝั่งไทยหรือว่าเอาไปขายอยู่ที่ฝั่งไทย เพื่อให้พี่น้องทางฝั่งไทยได้กินเช่นเดียวกันเนาะอาหารบางอย่างบางอย่างนี่ก็เริ่มต้นราคา ห้าสิบ บาทขึ้นไปฮอดร้อยบาทจังซี่เนาะเดี๋ยวบรรยากาศนั้นจะเป็นแนวใดเดี๋ยววันนี้กูจะพาทุกคนมาเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะสำหรับท่านใดที่ว่า ได้เบิ่งคลิปแล้วนะมีความคิดเห็นกันแบบใดก็อย่าลืมที่จะฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะอยู่ที่ช่องของกูกันแล้วกันเนาะแล้วก็อย่างเช่นเคยเนาะสำหรับคลิปนี้นะกูเองก็ ขอบใจแล้วว่าได้นำมาจากทางเพจของ แมนวอลเลอร์เลฟนั่นเองเนาะวอลเลอร์แท็บ แล้วก็สำหรับคลิปที่กูนำมาเสนอนี้ก็ถือว่ากูได้นำเอามาจากเพจ Man Waller Trap นั่นเองเนาะซึ่งว่าเป็นหนึ่งในเพจที่เป็นการนำเสนอวิถีชีวิตเนาะการค้าขายอยู่ที่ชายแดน อยู่ที่ชายแดนอำเภอโขงเจียมนั่นเองนะทุกๆท่าน เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยเนาะว่าบรรยากาศนั้นจะเป็นแบบใดไปเบิ่งกันเลย
เอาไปเฮ็ดหยังเหรอครับนี่
บักแคน
ตำเสร็จป่นเนาะ
โอ้มักแคนทุกคนมักแคน
ตำมันหอมบ่ครับ
มันหอมเนาะ
อืม ของแปลกๆของแปลกแล้วเนาะ
ของแปลกได้ครับ ผมก็บ่เคยพอคือกัน
บ่เคยพอกันแหล้ว
อ๋อที่ที่ฝั่งไทย บ่เคยมีหรือว่าอาจจะบ่เคยเห็น ที่ลาวเอิ้นว่าเป็นมักแคนนะทุกคน ตำใส่พวกอบพวกอิหยังต่างๆเนาะจะแซ่บ หอมมักแคน
ได้ยังครับ ได้บ้างครับได้ยังครับ หาแม่เฒ่าอู้แม่เฒ่าได้ยังมาฝากเลย
อ๋อ
ที่แม่เฒ่าอยู่ฟังพุ่นเนาะเจ้าเนาะ
บางท่านก็มีเมียเฒ่าอยู่ที่ฝั่งลาวเออแสดงว่าได้เมียเป็นฝั่งลาว อืมเมื่อกี้เป็นเขยลาวได้เมื่อกี้นะ
เออ ได้ยังมาเนาะครับ
อ่าเขยลาว
เห็ด บ่ได้เห็นหน้าข่อยบ่ได้เห็นหอยเด้อเห็นเห็ดบัดนี้
อ่า
<laughs>
<laughs> เอาไปครับ
ก็เว้าหยอกใหญ่กันไปเนาะ
จ้าไปฝากให้พี่น้อง
<laughs> ขอบคุณครับ
เออ
สินค้า สินค้ามาแล้ว
มาเยี่ยมมามาค่ายเนาะ
กระปู
ครับพี่น้องสนใจมาเลยครับ
โอ้ตัวปู
กระปูหินนะครับ
โอ้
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 เต็มของครับ
ได้บ่ดี
กระปูหิน
ประกันเลย
กระปูบ้านเจ้าบ่นี่
โอ้ปูไล่เลยอะ
กระปูบ้านเพิ่นบ่นี่
บ่ดี
แม่นแม่นให้เด้อ ถ่ายรูปนิ่ง
นี่
เทือนาบ่ต้องถอดเด้อย่ายใส่ไปเลย
โอ้ย
บ่ต้องถอดเทือนาใส่เลยโลด
มารยาทดีงามนะครับผม มารยาทดี
เพื่อนดอก
ถอดเกิบ
มัดหยังเลยนี่
ผักเนาะห่อผัก ผักขะ
โอ้ผักหยังก่อนนี่
ผักขาด
ผักขาด
เขาเอาไปเฮ็ดจังไดกิน
ขาดน้องไม่สูง
ผักขะ
บ่เขาเอาไปเฮ็ดจังไดกิน อ้อมบ่
เอาไปออม
คนกับแจว
อ่า
<laughs> เบาเล่นเบาเล่นครับ
<laughs> เจ้าหน้าที่ก็หยอกเนาะขอได้ได้บ่ว่าซั่น
ก็อยากกินก็ได้
เออ
ผักอะไรครับพี่สวัย
ผักแวน
ผักแวนโซ่คุณให้เบิ่งแน่โซ่คุณเบิ่งแน่ เคยเห็นอยู่ผักผักแวนเคยเห็นอยู่ผักแวนจักบ่ผักแวน
เอาแม่กันยังวะ
แวนครับผักแวน
แม่เฒ่าเพิ่นใจดีเนาะเพิ่นแบ่งให้เจ้าหน้าที่พร้อมเนาะ เนี่ยไปมาห้าสู่กันให้หน้ากันตลอดเป็นประจำก็เกิดความคุ้นเคยเนี่ยเพิ่นเอาแบ่งให้เจ้าหน้าที่
ไอ้เดี๋ยวว่าเขาแย่งบุเป็นทาแล้วเว้ยเนาะ เอากบให้น้ำ หอยโคตรหอย
ผักขะแยงต้องมีกบเนาะ
หอยเดี๋ยวหอยเดี๋ยวปลาจิโปมครับ
โอ้นี่นะทุกคนบรรยากาศเนาะการค้าขาย
ลาวนะครับ
อยู่ที่ ເບິ່ງແລ້ວຮູ້ສຶກຄືເຫັນບັນຍາກາດເກົ່າໆນະທຸกคน ຄືບັນยากาศเก่าๆอยู่ที่ฝั่งลาวเช่นเดียวกันเด้ตลาดแบบนี้ตลาดบ้านๆจังซี่นะ มีเครื่องของแบบเป็นเครื่องของแบบทางธรรมศาสตร์ให้เองธรรมศาสตร์จะสิมาขายเนาะมาขายมันอย่างต่างๆสิรู้สึกว่า อืม อบอุ่นนะสำหรับคนรู้สึกแบบอบอุ่นเป็นแบบกันเองกันเอง อืม ดีบ่ดีเนาะแม่ค้าที่มาขายเครื่องที่ฝั่งไทยเนี่ย มาในสุดแม่ค้าอยู่แต่ว่ากลับไปที่ฝั่งลาวนี่เป็นผู้ฮั่งผู้มีก็มีได้ทุกคนเออเพราะว่าการมาค้าขายอยู่ที่ฝั่งไทยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือฮู้กันดีเนาะก็คือ
สองร้อยเศร้าเอาง่ายค่ายง่ายแล้วอ่ะ
ไล่เป็นเงินบาทเด้เนาะอ่าเป็นเงินบาทจังซี่นะเวลาไปที่ฝั่งลาวสิก็มูลค่าเนาะคือฮู้กันดีนะ อืม
ไปย้อนทุ่งละร้อย
อืม มีปลาย่อนโอ้ยมีแต่แนวแซ่บๆนะทุกคนอาหารพื้นบ้าน
โอ้ยเมาแล้วบ่นี่
อืมทุ่งละลอยบนในจากบัญชีฝั่งไทยถ้าแบบนี้นี่ถูกหรือว่าแพงเนาะอันนี้ก็ถามๆกันเนาะถามๆกันไปเออค่าคอมเมนต์กันมาได้เด้อเนาะ
แลนเลยอ่ะ บ่ขายบ่มื้อนี้
ขายจ้า ปูตามหอยเรือหอยหอมด้วยจ้าจิปวมกับมีค่ะ
นี่
หอยเรือถุงละห้าสิบปูตามถุงละห้าสิบจิปวมกับถุงละร้อยยี่สิบเจ็ดสิบโตด้วยค่ะสั่ง
โอ้
ศูนย์หกสามสี่สี่แปดศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
จ้า
สิเบิดอยู่แล้วขายมื้อนี้
เบิดค่ะ
เบิดคือเก่าเนาะ
อืมเป็นค่ายนี่แหละทุกคนค่ายห้อย
บ่ขายบ่มื้อนี้
ขายจ้า ปูตามหอยเรือหอยหอมด้วย
ปูตาม
ก็มีค่ะ
จิปมจิปม
ถุงละห้าสิบ
จิปม
ถุงละห้าสิบจิปม
ที่ฝั่งเหนือลาวน่าจะเอิ้นเป็นตัวจิลอนะทุกคนจิลอ
สี่สี่แปดศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ค่ะ
เออ
ครับขอบคุณครับ สิเบิดอยู่แล้วขายมื้อนี้เบิดคือเก่าเนาะโอ้มาเลยบาทนี่
มายังมามาเนาะบัดนี้
มัดหยังเด้ เอากระเมาวะครับ มาจากบาทครับขมเอาเอามาฝากเอามาขาย
อ๋ออืมอืมอืม
อยู่อยู่ไสครับ
กรุงเทพบ่
อยู่กรุงเทพ
เด้อครับ พี่น้องทั้งกรุงเทพกรุงไทยแม่เราไปฝาก
แม่
ของให้เรานี่
อื
อย่าลืมส่งเงินมาให้เพิ่นเด้อ
ม บางคนเนาะคนลาวเขาก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่กรุงเทพจังซี่เนาะ
แม่น
ว่าบักนักยังได้นี่
หนักแล้วเนาะ
ค่อยถือยังหนัก
ไปอยู่ฮอดกรุงเทพ
อย่าเริ่มโอนเงินมาให้เพิ่นเด้อล่ะ
อย่าลืมเอาเงินมาให้เพิ่นเด้อ
<laughs> มาแล้วบัดนี้มายังเนาะ
หาบกบขึ้นมาแล้วครับ
โอ้กบ
สามสิบโลแล้วว่ามันนี่อู้ถูก
โอ้
แม่ค้าขายกบครับจากบ้าน
แม่ค้าขายกบมาจากบ้านไหนนี่
บ้านขนาด
ตายเนาะ
อู้
โลละร้อยสาวร้อย้
โอ
อืมน่าไกลเนาะ
อันนี้ก็เป็นตระกูลปลาเนื้ออ่อนทอดกินง่าย ทอดกรอบนะครับ
โอ้ครับ
อันนี้เป็นปลาขย้อนเอ้ยไม่ใช่
ปลายอนปลายอน
<laughs>
ปลาย้อนปลาย้อนบาง
ไปยอน
ปลายอน
บางพื้นที่บางจังหวัดบางคนก็เรียกว่าปลาเสี่ยม
ครับ
อื
เออเขาเรียกปลาเสี่ยม
ม
แต่ว่าแถบบ้านผมเรียกปลายอนนะครับ
ขอบคุณให้ความรู้ครับ
ไม่ใช่ปลาขย้อนนะ ก็ผมอยู่ในน้ำเอ้ย
ได้ขอบคุณหลายๆครับบายครับ
ของไผนี่ของเจ้า
โอ้มันยังไงอีกแล้วเนาะ
ไอ้ขอไอ้ขอสองตัวได้บ่
<laughs>
สองตัวเอาสองตัว บ่ได้บ่ได้ขายบ่ได้ขาย
ฝากพี่น้อง
ขอสองตัวขอสองตัวพ่อได้บ่
นั่นแหละมันจะบ่ตายกบหันจะว่ามันมีอากาศหายใจน่ะ
ไอ้ยังไป เอามา
เขาเห็ดเอาลูก
เราก็เห็นว่าบรรยากาศความ
อู้ยยังเด้
ผูกพันกันเนาะอืม
เออนี่ยังเด้แนวนี่
ไม่ยังเนาะ
เมียงบ่ โอ้
เมียงโอ้มีแต่แนวแซ่บๆเนาะอาหารเนาะ อืม
โอ้ยผู้เดียวก็ถือหลายแต่ลูก โอ้ย มาแม่มาย่างมาหาผมเลย
เอาพอไปเลยครับพอครับไปเลยครับ
แม่มาเลยแม่อย่าไปออกกันมา
อืม
ยังสอบยังเลย อุ้ย
อุ้ย
ดังแหงจุบเลย
มียังเนาะ มะพร้าว
อุ้ย
โอ้ยมีมะขามนำ
เดี๋ยว
โอ้มีแจ่ว
ไปกับยายบ่หิวครับ มีข้าวเหนียวบ่เลยยาย
โอ้ยเข้ากันครับเข้ากัน
โอ้มีแต่แนวแซ่บๆเนาะ
ไปร้าน
ร้านยุงเถบ่ยาย
หลานสาวบ่
ร้านสาว
ส่งเงินมาให้ใส่อยู่บ่เลย
หลานสาวบ้านนี้
ใส่อยู่
โอ้
นี่แหละนะทุกๆคนซึ่งว่าเป็นหนึ่งภาพบรรยากาศที่กูจะมานำเสนอให้ทุกๆท่านได้เห็นกันเนาะก็ย้อนหยังก็ย้อนว่าคือเฮาฮู้กันดีแล้วเนาะว่าวัฒนธรรมเรื่องอาหารการกินเนาะของทางฝั่งลาวเฮาแล้วก็ฝั่งไทยเนาะความจริงแล้วก็ถือว่าบ่ได้แตกต่างกันหลายโดยเฉพาะก็แม่นบรรดาเมืองที่อยู่เขตชายแดนติดกันจังซี่นะเราก็จะได้เห็นเนาะกัน ไทยฝั่งลาวเอาเครื่องของมาขายที่ฝั่งไทยอาหารบางอย่างเนาะที่อยู่ที่ประเทศลาวเนี่ยอาจจะยังคงมีเนาะโดยเฉพาะเรื่องของอุดมสมบูรณ์ต่างๆทางธรรมชาติยังคงมีหลายอยู่ก็มีการนำเอามาแบ่งมาปันให้กับทางพี่น้องฝั่งไทยอ่าได้กินได้ลองชิมกันเบิ่งเนาะคืออาหารบางประเภทคือเราจะเห็นเนาะบางทีอยู่ที่ฝั่งไทยก็อาจจะมีแหละนะสมัยก่อนอาจจะมีหลายแต่ว่าบางทีอ่าเดี๋ยวนี้มันอาจจะมีน้อยลงที่ฝั่งลาวเอามาขายบางคนก็ยังบ่เคยเห็นโดยเฉพาะมะแคนจังซี่เนาะคือมะแคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอ่าวัตถุดิบหนึ่งที่ว่าคันสิเว้าแล้วก็ อ่ามักจะนิยมอยู่ที่หลวงพระบางเขาก็เอิ้นมะแคนเช่นเดียวกันเนาะ ซึ่งว่า เพิ่นก็นิยมเอาไปประกอบใส่ประเภทพวกอบเบาะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนาะเช่นว่าอาจจะเป็นอบอ่าอบงัวอบควายจังซี่นะเนาะที่ว่าเอาเอาใส่พวกนี้มันก็จะมีกลิ่นหอมเนาะทุกคนเนาะประเภทอบที่ใส่มันจะมีกลิ่นหอมดีเนาะแล้วก็เป็นสมุนไพรพื้นบ้านอีกตื่มเนาะสำหรับมะแคนนั่นเองเนาะแล้วก็จะได้เห็นว่าเส้นทางสายนี้นั้นยังคงเป็นหนึ่งในเส้นทางที่ว่า บางคนเนาะที่ว่ามีลูกมีเต้ามีลูกมีหลานไปเฮ็ดเวียกอยู่ที่ประเทศไทยโดยเฉพาะแม่นอยู่ที่กรุงเทพมหานครเพิ่นก็จะอาศัยเส้นทางเส้นนี้หรือว่าอยู่ในเขตจุดนี้นะเพื่อเป็นการนำเอาเครื่องของเนาะมาฝากให้กับ ลูกเต้าผู้ที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ในเมืองใหญ่จังซี่ก็ผ่านจุดนี้คือเขาจะได้เห็นเมื่อกี้นะบางคนก็มีการนำเอาเครื่องเอาของมาฝากให้ลูกให้เต้าจังซี่นะเนาะอันนี้ก็ได้เป็นหนึ่งในสีสันบรรยากาศนะวัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรมอาหารการกินของคนลาวแล้วก็พี่น้องฝั่งไทยที่เบิ่งแล้วรู้สึกถึงความเป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อกันแล้วก็ความอบอุ่นอยากให้มีภาพแบบนี้ไปตลอดนั่นเองเนาะหรือว่าไพ่ที่อาจจะบ่ทันเห็นก็อาจจะได้ผ่านเห็นคลิปนี้กันไปแล้วก็อยากให้ทุกๆคนเฮาเนาะทั้งฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยฮักแพงกันแบบนี้ตลอดไปนั่นเองเนาะโอเคสำหรับในคลิปนี้ก็ถือว่าจะจบลงเพียงเท่านี้เนาะก็สำหรับท่านใดที่ว่ามีความคิดเห็นกันแบบใดก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะที่ช่องของกูดแล้วก็ฝากกดติดตามช่องของกูดเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะสบายดีสวัสดีครับ